เมนูแกงขนุน เริ่มจากตำพริกแกง ใส่กระเทียม พริกแห้ง เกลือ โขลกโขลกโขลก โขลกให้เข้ากัน จากนั้นใส่หอมแดงลงไป ใส่กะปิลงไป ตำตำตำ ตำให้เข้ากัน และให้ละเอียด จากนั้นมาทำการผัดพริกแกงกัน ใส่พริกแกงลงไป ผัดผัดผัด ผัดให้พอหอม จากนั้นใส่เนื้อหรือว่าหมูหรือว่าซี่โครงที่เราเตรียมลงไป ผัดผัดผัด ผัดให้เข้ากัน จากนั้นใส่น้ำล้างครกลงไป ทีเด็ดครับทีเด็ด <laughs> คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไป คนคนคน คนให้เข้ากัน จากนั้นรอน้ำเดือด ใส่ขนุนลงไป จากนั้นใส่มะเขือเทศลงไป คนคนคน คนให้เข้ากัน จากนั้นปรุงรส ใส่ปลาร้าลงไป ใส่น้ำปลาลงไป ใส่ผงชูรสลงไป คนคนคน คนให้เข้ากัน จากนั้นพอขนุนเริ่มสุก ใส่ใบชะพลู ชะอม ต้นหอมผักชี เป็นอันเสร็จ เตรียมกินได้เลย go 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 สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับสู่ช่องมากินด้วยกันนะครับ วันนี้ก็จะมีเมนูนะครับเนาะที่จะมาปามากินด้วยกัน นั่นก็คือเมนูแก่งบะหนุนใส่ซี่โครงครับ ก็หาเลิกงานมาแล้วก็ขยากครับ พอดีมีบะหนุนอ้ายเขาเอามาฝากครับ ก็เลยจัดเลยครับ แก่งบะหนุนครับ บ่ได้กินเมินครับ ก็หาแบบแก่งเสร็จฮ้อนๆครับเนาะครับเนาะ บ่ต้องอู้อย่างนักครับ มากินด้วยกันเลยครับ แกงบะหนุนบะหนุนน้อยนะครับ ก็อยากขนาดเลย อืม ดอก ฮ้อนๆ อืม อืม ฮ้อนครับ เขาว่ามันเป็น อาหารมงคลครับเนาะ ชื่อมันเป็นมงคลครับ เขาเชื่อกันว่า เวลากินแล้วปุ๊บมันจะบุญก้ำหนุนเนี่ยก็เลยขนุน <laughs> อืม ก็เป็นไงครับ ใส่ผักละนะครับ กำใหญ่ๆครับ อืม หิวข้าวครับ เสร็จจ้ะหน่อย หลายขั้นตอนครับต้องมาปอกบะหนุนแฮม อืม ผักตั้งนักครับ ข้อหนึ่งครับ ปั้นแน่นๆครับข้อหนึ่ง อืม กินกับบะหนุนน้อย บะหนุนแก่กับบะลำนะครับ นันสุกตัวแล้วก็ บะลำด้วยครับ คนยังขึ้นอยู่ครับ เหมาะ โอ้ยฮ้อน ครับ สำหรับใครที่ใครอยาก เอาไปทำกินนะครับเนาะ ก็มีวิธีทำอยู่ต้นคลิปนะครับเนาะไปดูได้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับเนาะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับเนาะส่วนเมนูหน้าครับจะปามากินอะไรยังครับจะมาทำอะไรอย่างให้กินนะครับเนาะก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ